ไปแล้วเราก็วิ่งมาตรงต้นมะพร้าวผมแล้วเราก็กด N เพื่อเก็บไปแล้วผมกด N ไปแล้วครับไป ที่ผมตอนนี้เราก็กำลังทำการเก็บมะพร้าวอยู่ก็ดูท่านผู้ชมเด็กก็จะมีหลอดเทคดาวเหมือนเดิมเลยผมแล้วก็จะมีท่าทางในการเก็บมะพร้าวก็เหมือนเต้นเลยนะครับน้องๆดูดิ โดนเต้นดีวะเต้นหรือเก็บผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะ น่าจะเต้นมากกว่าทำหนึ่ง
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผมแล้วในกระช่อง Nano X ดูครับผมแล้วก็จะพามารีวิวเซิร์ฟ GTA SAN ท่านผู้ชมเป็นเซิร์ฟของ The Capper City ครับผมนี่และตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่ตรงจุดเกิดเด็กใหม่ของเขาเป็นที่เรียบร้อยไม่ว่าเราวิ่งออกประตูมาแล้วก็เจอเป็นทางด้านของตู้ ATM ผมแล้วตรงนี้ก็จะเป็นตู้น้ำนั่นเองนะผู้ชมเราก็กด F เพื่อกินนะใช่หรือเปล่า อ๋อตรงนี้ไม่สามารถกินได้นะครับไม่ได้ลงระบบมานะผู้ชมก็จะมีตู้ ATM 2ตู้ไงนะแล้วเราก็วิ่งเข้ามาดูในร้านค้าก็จะมีร้านเปลี่ยนเสื้อผ้าผมเราก็ทับ buy ได้เลยผมกดเข้าทวิตนะทางที่เป็นแบบตัวอักษรเยอะๆที่ผมคุยกับแอดมินเมื่อกี้ แล้วก็ทับ buy แล้วผม BUY นะ นี่ไปแล้วเราก็จะได้เป็นหมวกกันน็อกสีแดงสีม่วงสีน้ำเงินราคาสีน้ำเงินก็จะแพงหน่อยก็ราคา 2,000 บาทผมสีม่วง 1,800 ผมแล้วก็สีแดง 1,500 บาทนะครับนั้นๆบาท นี่ก็จะเป็นร้านค้าเหมือนกันนะแต่นี่น่าจะขายของแบบพวกของกินนะครับนะใช่หรือเปล่า นี่ก็จะขายพวกขนมปังน้ำเปล่าเรือตัดไม้เบ็ดตกปลาเหยื่อผ้าห่อ 50,000แล้วก็โทรศัพท์ 10,000 บาทแล้วก็ถังน้ำมันแล้ว ก็นะผมขอซื้อเครื่อง GPS ไปก่อนเลยนะผู้ชมเดี๋ยวเราไม่มีให้รีวิวระบบ GPS ให้ดูนะครับน้อนๆมาแล้วเราวิ่งออกมาข้างนอกเราก็เจอจะเป็นอะไรที่เบิกรถส่วนตัวนะเราก็กด M ไปครับแต่ว่าเรามีรถอีป๊อปอยู่อันนี้จะเป็นที่ให้รถให้เช่านะให้เช่าราคา100 บาทก็คือรถอีป๊อปนั่นเองนะแล้วเราก็กด ESC แล้วก็ขับได้หรือเปล่าอ๋อเราต้องกด N start ก่อนนะผม นี่ การ์ดตรงไหนนะอ๋อนี่ไง SAT นะ ในโทรศัพท์เล่นยากมากเลยอะปกติผมจะทำคลิปแต่ในคอมกันผู้ชมเล่นยากจริงป่ะเดี๋ยวเรามาดูเมนูกระเป๋าของเขาดีกว่าว่าจะมีอะไรกันบ้างครับผม กด Y ไปเลยครับ นี่ไปกดไม่ติดอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเก็บของผมในสองก็จะเป็นเมนูช่วยเหลือผมนี่ก็จะเป็นสถานะตัวละครแล้วก็ของ donate แล้วก็รายละเอียดของเซิร์ฟเวอร์นะในกระเป๋าเก็บของเขาก็จะให้อะไรมาให้น้ำให้ขนมปังมา5ชิ้นน้ำเปล่า5ขวดแล้วเครื่องมือ GPS นี่เขาไม่ได้ให้มาเราต้องไปซื้อเอาเองนะครับน้อนๆอันนี้ก็จะเป็นเมนูช่วยเหลือก็สามารถดูได้ทางซ้ายมือบนเลยนะครับน้องๆอันนี้ก็จะเป็นสถานะตัวละครก็สามารถดูได้ตามนี้เลยนะเรามีเงินอยู่ในตัว 7,400 ผมน้ำหลอดอาหารเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ก็จะบอกผม on กี่ชั่วโมงมันก็จะบอกนะแต่ตอนนี้เรา on มา8นาทีละของ donate เหรอก็จะมีแบบกาชาปอง VIP กระเป๋าเก็บของแล้วก็ไอเทมพิเศษนะกาชาปองก็จะมีกาชาปองปกติกาชาปองสุ่มลด450แล้วก็กาชาปองของแต่งตัว100 บาทไม่จำกัดนะ Go go อะไรวะ Go go เมื่อโอเคเมื่อกี้ไปเอาของมานะครับท่านผู้ชมนี่อันนี้ก็จะเป็นของ donate แล้วก็รีวิวแล้วนะรายละเอียดของเซิร์ฟเวอร์เราก็สามารถกดเข้าดูก็จะเข้าเขาก็จะบอกให้พิมพ์ตามนี้เลยแล้วก็ดูเลยผมแต่เราไม่ดูนะท่านผู้ชมไป
เดี๋ยวเรา มาอันนั้นดีกว่าเรามาดูรีวิวระบบ GPS ของเขาดีกว่าว่าจะเป็นยังไงผมกดเข้าทวิตเหมือนเดิมเลยนะครับนอนๆไปแล้วเราก็พิมพ์คำว่าทับแล้วก็ GPS นะผมถ้าไม่มีเครื่อง GPS นี่จะไม่เจอนะแต่ก็จะบอกสถานที่เราไปการถูกกฎหมาย1แล้วก็งานถูกกฎหมาย2นะงานผิดกฎหมายเขาจะไม่บอกจุดนะเราต้องไปหาเองผมสถานที่เราไปเขาจะบอกพวกอู่ซ่อมรถร้านอาหารโรงพยาบาลร้านขายรถส่วนตัวร้านเสื้อผ้าตลาดเซิร์ฟเวอร์สถานีตำรวจเลเบลตลาดเรียกรถกระดาษเขียวกระดาษม่วงแล้วก็ร้านขายของชำแล้วก็ธนาคารนะครับท่านผู้ชมนี่สถานที่เราไปเขาก็จะบอกประมาณนี้เลยนะครับ งานถูกกฎหมาย1เหรอก็จะมีแบบพวกงานอะไรขุดเหมืองตัดไม้เกี่ยวข้าวเก็บผักขุดสมบัติฆ่าหมูส่งพิซซ่าเก็บขยะโย่โย่ <laughs> นึกว่าแรปเลยแล้วก็เก็บไข่ทองคำแล้วก็งานเก็บส้มงานเก็บแอปเปิลนะครับผมอันนี้แค่งานถูกกฎหมาย1ก็เยอะขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูงานถูกกฎหมาย2กันดีกว่าครับผม งานถูกกฎหมาย2ก็จะมีงานฆ่าไก่เก็บไข่อีเตอร์แล้วก็งานเก็บแมงกะพรุนเก็บทรายแล้วก็ส่งอาหารเก็บมะพร้าวอู้งานของเขาเยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะผู้ชมนี่ระบบทำงานของเขาก็มีเพียงเท่านี้ผมไปเดี๋ยวเราไปหางานทำหรือว่าเราจะไปหางานทำแล้วก็ไปรีวิวสถานที่เราไปของเขาดีกว่าว่าจะมีสถานที่เราไปและงานอะไรที่น่าทำบ้างครับผมไป โอเคครับผมตอนนี้เราก็สถานที่ทำงานเก็บไข่อีเตอร์เป็นที่เรียบร้อยนะผู้ชมนี่แล้วเราก็วิ่งเข้ามาตรงขายอีเตอร์ผมแล้วเราก็กด Tab นะผู้ชมแล้วเราก็กด N ไปแล้วครับไปก็จะมีท่าทางในการเก็บไข่อีเตอร์ก็ประมาณนี้ผู้ชมดูดีก็จะมีหลอดแท็กดาวเป็นสีเขียวนะโคตรสวยสีโคตรสวยผมโคตรชอบเลยอยากได้เอาไปลงเซิร์ฟตัวเองจัดให้ท่านผู้ชมนี่งานเก็บไข่อีเตอร์ของเขาก็จะมีง่ายๆเพียงเท่านี้นะทำหนึ่งครั้งก็จะรับไข่อีเตอร์บวก100รับ EP บวก20แล้วก็สามารถทำอยู่จุดเดิมๆได้โดยไม่ต้องวิ่งไปจุดอื่นๆนะท่านผู้ชมดูมีไข่อีเตอร์ตั้งหลายลูกเราสามารถเก็บได้โดยไม่ต้องมาแย่งกันเก็บหรอกครับนอนๆก็คิดเอาดิง่ายขนาดไหนงานเก็บไข่อีเตอร์โคตรชิลอ่ะมาแล้วก็เก็บไปต่อผมแล้วเราเก็บสัก 3-4 ลูกนะแล้วก็ค่อยนำไปขายที่ตลาดทีเดียวนะเดี๋ยวเราทำงานขายอีเตอร์เสร็จแล้วเราก็ไปหางานอื่นทำแล้วก็ค่อยจะพาไปขายท้ายคลิปทีเดียวเลยนะครับนอนๆ <laughs> ไป นี่ครับผมระบบทำงานเก็บไข่เตอร์ของเขาก็มีง่ายๆเพียงเท่านี้ครับผมไปเดี๋ยวเราก็มาเจอกันที่จุดสถานที่จุดทำงานจุดต่อไปเลยครับตอนนี้เราก็สถานที่ทำงานเก็บมะพร้าวเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมนี่ก็ต้นมะพร้าวก็จะมีหลายๆต้นอย่างนี้เลยอยู่ริมทะเลอย่างเงี้ยผมก็จะอยู่ใน map ก็จะอยู่ตรงนี้นะเห็นตรงเห็นเพื่อนผมอยู่ปะผมมาค่านะอยู่ตรงนี้นะครับไป แล้วเราก็วิ่งมาตรงต้นมะพร้าวผมแล้วเราก็กด N เพื่อเก็บไปแล้วผมกด N ไปแล้วครับไป ที่ผมตอนนี้เราก็กำลังทำการเก็บมะพร้าวอยู่ก็ดูท่านผู้ชมดิก็จะมีหลอดแท็กดาวเหมือนเดิมเลยผมแล้วก็จะมีท่าทางในการเก็บมะพร้าวก็เหมือนเต้นเลยนะน้องๆดูดิ <laughs> โดนเต้นอยู่อะเต้นหรือเก็บผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะ <laughs> น่าจะเต้นมากกว่าทำหนึ่งครั้งก็จะได้ EP 15 ครั้งผมแล้วก็ได้รับมะพร้าวมา1ลูกนะผมแล้วก็สามารถทำอยู่ต้นเดิมๆได้เหมือนอีกเช่นเคยนะครับนอนๆไม่จำเป็นต้องวิ่งไปต้นอื่นเลยนะดูดิมีตั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 8 ต้นเลยท่านผู้ชมดูดิโคตรเยอะสามารถทำได้8คนกันเลยทีเดียวนะครับนอนๆโดยไม่ต้องแย่งกันนะ ถ้าแย่งกันก็อาจจะมีเรื่องหรือว่าใครมีอาวุธก็ถ้าใครมีอาวุธก็ได้เปรียบนะถ้ามีเรื่องอ่ะผมบอกแค่นั้นแหละ ไปท่านผู้ชมนี่ระบบทำงานเก็บมะพร้าวก็มีคร่าวๆก็เพียงเท่านี้ครับผมเราไปเจอกันที่จุดสถานที่จุดทำงานจุดต่อไปเลยครับตอนนี้เราก็สถานที่ทำงานเก็บไข่ทองคำเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมนี่แล้วเราก็วิ่งมาตรงไข่ทองคำเลยผมแล้วเราก็กด M เพื่อเก็บไปแล้วผมกด M ไปแล้วครับไป ตอนนี้เราก็กำลังทำการเก็บไข่ทองคำอยู่ผมก็จะเก็บค่อนข้างช้าหน่อยเพราะว่าไข่ทองคำนี่น่าขายได้ราคาโคตรแพงกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆดูดิ ขายได้โคตรแพงอ่ะมันก็จะเวลาแบบเราเก็บได้แค่ครั้งเดียวนะต่อหนึ่งลูกท่านผู้ชมดูดิ นี่1-2 ชั่วโมงเราจะเก็บได้1ครั้งเท่านั้นนะผู้ชมเราต้องรอนะถ้าเราไม่รอก็คือ ถ้าใครใจร้อนก็อาจเก็บไม่ได้นะผู้ชมแต่มันจะสุ่มด้วยว่าเราจะได้หรือไม่ได้นะก็ต้องอยู่ที่ดวงด้วยนะผู้ชมไปแต่ว่าเราไม่ได้นะผู้ชมเราก็ต้องรออีก2 ชั่วโมงเราค่อยมาเก็บใหม่แล้วโอ้ โหท่านผู้ชมอะไรวะเสียดายว่าไม่ได้อดมาไม่เป็นไรชมไปแต่ว่า EP หน้าเราจะมาเก็บให้ดูใหม่เราต้องได้สัก EP แล้วครับน้อนๆ <laughs> แล้วนี่เราก็ทำมาหลาย EP แล้วเราก็ยังไม่เคยได้มาสักทีเลยไอ้ไข่ทองคำเนี่ย <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานที่จุดทำงานจุดต่อไปเลยครับตอนนี้เราก็สถานที่การงานเก็บผักเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมนี่ก็จะอยู่ใจกลางเมือง LS เลยผมก็จะอยู่ตรงนี้นะเห็นไหมตรงที่ผม mark ปะตรงที่มันเป็นอักษรแบบชี้ตรงเนี้ยตรงนี้เลยครับผู้ชมไปแล้วเราก็วิ่งเข้ามาตรงนี้แล้วเราก็กด M เพื่อเก็บผักผมกด M ไปแล้วครับนี่แล้วก็จะมีท่าทางในการเก็บผักก็เหมือนเก็บไข่ทองคำท่านผู้ชมดูเด็กก็จะอยู่ในตรงแบบริมอ่างน้ำแบบโคตรชิลอะครับน้อนๆ <laughs> นี่ผมโคตรชอบหลอดแท็กดาวสวยชิบหายเลยท่านผู้ชมดูดิโคตรดีอะทำออกมาค่อนข้างดีอะผมทำหนึ่งครั้งเราก็จะได้รับผักบวกหนึ่งผมแล้วก็ได้รับ EXP เท่าไหร่มองไม่ทันเดี๋ยวเราทำรอบที่2เราบอกนะผู้ชมว่าเมื่อกี้เรามองไม่ทันอะใครมองทันก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยเด้อ ไป นี่อ๋อทำหนึ่งครั้งก็จะไม่ได้ EXP นะผู้ชมงานเก็บผักนี้จะไม่ได้ EXP นะครับน้องก็จะได้แต่ผักนะไม่ต้องนำไปแพ็คทั้งหมดแล้วก็นำไปขายที่ตลาดกลางของเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะผู้ชมนี่ไม่ต้องเสียเวลาไปพงไปแพ็คนะครับนั้นๆก็ง่ายๆชิวๆอย่างนี้ผมระบบทำงานเก็บผักก็มีเพียงเท่านี้ครับผมแล้วเราไปรีวิวสถานที่ทั่วไปของเขาดีกว่าว่าจะมีสถานที่ทั่วไปแล้วมั้งผมปึ๊บแล้วเราลงน้ำมาเพื่ออะไรอ่ะนั่นน่ะสิ <laughs> ไปดีกว่าท่านผู้ชมไปโอเคครับผมตอนนี้เราก็สถานที่เลเวลหรือว่าจุด craft อาวุธเป็นที่เรียบร้อยทั้งที่แล้วเราก็วิ่งเข้าประตูมาตรงนี้ท่านผู้ชมไป แล้วเราก็วิ่งเข้ามาในห้องตรงนี้เลยผมแล้วเราก็กด M เพื่อดูรายละเอียดการ craft อาวุธผมกด M ไปแล้วครับนี่ก็จะเขาก็จะบอกว่าจะมีอาวุธชนิดอะไรบ้างนะผมแล้วก็เปอร์เซ็นต์การตีติดเท่าไหร่นะอย่างเช่นดอกไม้ก็เปอร์เซ็นต์การตีติดเท่าไหร่เนี่ย 10% ผมไม้เบสบอล 5% ไม้กอล์ฟ 5% แล้วก็สนับมือ 100% ไม้สนุก 100% ผมแล้วก็มีดสั้น 100% แล้วก็คาตานะ 80% แล้วก็ปืนยิงลม 100% แล้วก็อะไรเนี่ยกระสุนปืน 6 นัด 100% แล้วก็กุญแจ 100% แล้วก็ AED 100% แล้วก็อะไรนะอันสุดท้ายน่าจะเป็นกุญแจล็อกเกอร์หรือเปล่าผมก็มาดูกันนะ อย่างเช่นไม้เบสบอลก็จะใช้เป็น8ปูน8ถุงแล้วผมทองแดง10แท่งเหล็ก20แท่งแล้วก็ copper 10แท่งแล้วก็เงินเขียวจำนวน 2,000 บาทโอกาสการตีสำเร็จ 5% เท่านั้นชมนี่ก็มีเพียงเท่านี้นะอะไรนะอันนี้ก็กด M เพื่ออัปเกรดอาวุธนะ อัปเกรดอาวุธก็จะมีดอกไม้ไม้เบสบอลไม้กอล์ฟสนับมือคาตานะมีดสั้นนะผมไม้เบสบอลก็จะใช้เป็นแร่แดง40แร่ฟ้า40แล้วก็เงินแดงจำนวน 1,000 ผมก็จะอัพเป็นเกรด C นะผู้ชมก็เขาก็จะไล่ระดับขึ้นไปผมเกรด C เกรด B แล้วก็เกรด A นะ เกรดที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็น Z บวกนะผมนี่ ระบบการค้าผมก็มีเพียงเท่านี้ครับผมเราไปเจอกันที่จุดสถานที่ตลาดกลางของเซิร์ฟเวอร์ก่อนเราจะจากกันไปในวันนี้ดีกว่าครับผมไปครับผมตอนนี้เราก็ตลาดกลางเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมนี่หน้าตลาดกลางเขาก็จะมีว่าตลาดตรงนี้เป็นตลาดขายของนั่นเองท่านผู้ชมที่เขาก็เขียนบอกกันท่านผู้ชมไปถ้าเราวิ่งมาดีกว่าว่าร้านแรกก็จะเป็นร้านขายเนื้อวัวครับผมร้านที่สองก็จะเป็นร้านขายแมงกะพรุนนะเราไม่ได้ไปทำแมงกะพรุนเลยอันนี้ก็จะเป็นร้านขายข้าวขายผักอยู่เรามีผักอยู่แล้วก็ขายไปเลยนะไป
เค
นี่เรามีเท่าไหร่วะเนี่ยเราทำมา2ครั้งใช่ไหมท่านผู้ชมแล้วก็ขายไปเลยครับ แล้วก็จะได้มา20 บาท24 บาทท่านผู้ชมนี่อันนี้ก็จะเป็นร้านขายไม้นะผมแล้วก็ร้านขายเนื้อไก่นะ นี่ขายอะไรนะอันนี้ก็จะเป็นร้านขายทรายนะขายทรายจะได้เป็นเงินแดงท่านผู้ชมนี่ร้านขายแอปเปิ้ล ขายส้มแล้วก็ขายหอยแล้วก็ขายปลาทะเลแล้วก็ขายแร่นะครับท่านผู้ชมยังมีอีกฝั่งนะไม่ได้มีแค่นี้นะท่านผู้ชมแต่ของตลาดของเขาค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะ อะไรเนี่ยในกดเงินเพื่อซื้อกระชาปองแต่งตัวนะก็ใช้อะไรไข่อะไร10อะไรเนี่ย ไข่อะไรใช้ไข่เลยอ่ะไข่ทองคำ10 ฟองนะมาแลกได้นะท่านผู้ชมนี่แต่ว่าเก็บนานมากกว่าจะได้นะ กดเองว่าใช้เงินโอ้โหเงินเขียว500,000 บาทซื้อกระชาปอง1ลูกนะผมก็สามารถมาซื้อก็ได้นะถ้าใครรวยนะ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายเนื้อหมูนะผู้ชมอันที่2ก็จะเป็นร้านขายมะพร้าวแล้วก็ขายเนื้อกวางอันนี้ก็จะเป็นร้านขายไข่อีเตอร์นะเรามีอยู่แล้วก็ขายไปเลยครับ เรามีอยู่3ลูกเราได้มา45 บาทกันเลยทีเดียวนะค่อนข้างดีพอสมควรนะนี่ระบบภายในตลาดก็เขาก็มีข้าวๆก็ปลามานะผู้ชมไปเดี๋ยวเราวิ่งไปหน้าโรงพยาบาลดีกว่าว่าในโรงพยาบาลเขามีระบบนอนเตียงหรือเปล่าผู้ชมไปวิ่งไปเลยอยู่ใกล้ๆกับตลาดกลางของเซิร์ฟเวอร์แล้วผู้ชมดูดิโรงพยาบาลนะเอาง่ายๆคือติดกันเลยอะ นี่คนนี้ตอนนี้คน on ในเซิร์ฟก็64คนนะครับผู้ชมดูดินี่ก็อยู่กับเราหมดเลยนะมาช่วยเราทำคลิปนะผู้ชมโคตรข้างดีอะไอคนเล่นผู้เล่นในเซิร์ฟเนี่ย หน้าโรงพยาบาลก็จะมีกระดาษเรียกรถของประชาชนทั้งของคนแล้วก็ของหมอนะผู้ชมไปแล้วเราก็กด H ว่าเข้าไปในโรงพยาบาลเลยผมกด H ว่าเข้าไปเลยนะครับผมเฮ้ยพี่เต๋า stream ได้เหรอเดี๋ยวเราต้องไปดูแล้วท่านผู้ชม สตรีมเมอร์คนโปรดผมเข้ามาอันดับแรกเราก็จะเจอเป็นตู้ล็อกเกอร์ของหมอนะครับผมเพื่อจ่ายใบสั่งนะผมนี่ ไปเราก็วิ่งเข้ามาตรงนี้นะครับชมแล้วเราก็จะเจอเป็นที่นอนเตียงนะก็จะมีเตียงนอนสีเทาขุ่นๆอย่างนี้เลยนะผู้ชมนี่แต่เลือดเราไม่ลดเราก็สามารถนอนได้เหมือนกันหรือเปล่าผมก็ไม่รู้แต่ผมขอไม่นอนนะผู้ชมเก็บตังค์ไว้ดีกว่านะผู้ชมป่ะแล้วบอกว่าเข้าภายในเซิร์ฟเวอร์เขาก็มีเพียงเท่านี้ครับผมเราไว้ไปเจอกัน EP หน้าหรือว่าถ้าเขามาจ้างผมไว้ไม่เจอกันผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ